โอ้ยมันคือว่าหมามันเนาะเราสิกินเลี้ยงก็ได้ปลาก็ยังบ่ได้อยู่ โอ้ยหามันก่อน
ผมอยู่บ่คม
มาแล้วมาแล้วมามา
ของเพื่อนมื้อนี้ได้หยังกินเนาะ
ลาบปลาดิบนี่ดิ
โอ้ยเป็นแต่แซ่บแท้
โอ้แซ่บตัวกินกินกินท้องแซ่บผัก
มึงว่าย่านบ่บอกเพราะว่าพยาธิใบใหม่ในตับนั่นหมอแห้งประกาศอยู่
โอ้ยมึงสิไปย่านหยังแนวมันแซ่บกินมาแต่น้อยเท่านี้สิมาย่านหยังกว่าซ้ำนี่เสื้อหมอหลายแนวมันบ่คือนั่น
พี่จะบ่ย่านบ่ย่านสิเป็นพยาธิตายจักมืออยู่
โอ้ยของว่าซ้ำนี่บ่ตายย้อนดอก
เอาแก่เขาซะก่อน
มาเนี่ย อู้จิบท้องวะก็เป็นแนวนี้วะพาไปหาหมอแน่นะอู้
ห่วยบ่ห่วย
สร้างบ่ตายหิมแล้วมึงเอาไปไป
ไปไปโอ้
ไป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 
นั่นนั่นนั่นใจเย็นอยู่นั่น ใจเย็นใจเย็นหมอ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 ครับผมตายแล้ว
ฝนตกป่ะนี่ บ่ตกดอกแดดดอก ฮัลโหลจ้า ฮะไอ้เราเป็นหยังก็จ้า จ้าจ้าเดี๋ยวหนูรีบไปตอนนี้จ้า ไอ้เราเป็นจังไหนเนี่ยจ้า
มันอยู่ข้างในหุ่นไปไหมไปเบิ่ง
ไอ้เจ้าเป็นจังไหนเนี่ย มันเจ้าเป็นหยังไปข่อยสิอยู่กับไผ ก็เหลือกันแค่สองคนละเด้นี่ ไอ้หนูเราเป็นหยังจ้า
คนไข้มีอาการของโรคพยาธิใบไม้ตับนะคะ เนื่องจากคนไข้ชอบกินปลาดิบจึงจะทำให้พยาธิในเกล็ดปลาที่นำมาทำอาหารเข้าสู่ร่างกายได้นะคะ คนไข้มีอาการท้องอืดแล้วก็เจ็บบริเวณชายโครงด้านขวานะคะ ซึ่งเป็นอาการของโรคพยาธิใบไม้ตับ เป็นสาเหตุหลักในการเกิดโรคมะเร็งท่อน้ำดีค่ะ
เป็นหมองใด
ซื้อทอง
ไอ้ก็กินยาตามที่หมอเพิ่นสั่งไว้เด้อ
เออให้กินไปก่อน
อันนี้แนวสู้ๆนี่กินเบิ้งกินเบิ้ง เลิกกินปลาน้ำจืดดิบลดเสี่ยงมะเร็งท่อน้ำดี วิถีใหม่ชาวยโสธร
พวกเราไม่กินปลาดิบ เฮ้